เห็ดกระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้า
ตำงาเสร็จแล้ว
เนื้อปลาสองตัว
ปลาทู
นี่เป็นได เป็นได
ปลาสองตัว สองตัวอีหลี เอาหัวโซ่เพิ่นเบิ่งเด้อ
กินกับข้าวนี่พี่น้อง แซ่บ
จกตามัน
ตาปลา
ตาปลา
ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ บ่ใส่ถุงมือเด้อ เฮ็ดกินเองเด้อ
ยั่ว
เรียบว่ะ
ดูดห้านิ้วพร้อม
เอาหมากพริกได้ซะ
จังใส่ก็ได้ตัว ตำเห็ดก่อนก็ได้
ตำปลาทูใส่เห็ด ตำปลาทูใส่งา
โอเค ยั่ว
แล้วก็ใส่เห็ด เห็ดกระด้างแช่น้ำมาแล้ว ต้มเรียบร้อย ใส่น้ำปลาแดกลงไป
เมนูนี่ผู้เฒ่ามักกินเนาะ
ตำให้พี่น้องเบิ่งพร้อมแล้ว นี่ การตำ นี่ตำอย่างนี้ อุ้ย ใส่กำลังแหน่จักหน่อยเลยพี่น้อง เมนูนี้
แหลกแล้ว
อ่ะเนาะ ได้ที่แล้วเนี่ย ตำโคกเสียงดังแบบสามบ้านแปดบ้านหมดแล้ว ใส่หยังเฮา
บักพริก
ใส่ซ้อนเฮาพริก พริกป่นนะ ใส่พริกป่น ปกติถ้าจะใส่พริกอะไรนะ เขาเรียกอะไร คั่ว
พริกสดต้องเอาไปคั่วไฟก่อน
เอาไปจี ไปจี บ้านเฮาเอาไปจี ใส่บ่วง
บ่วงหนึ่งก่อน
พออยู่บ่บ่วงหนึ่ง
สองโลด มื้อนั้นเฮาใส่สองเนาะ
บ่วงครึ่งซะ เผื่อคนกินบ่ได้ นี่กลางๆไว้เนาะพี่น้อง เดินทางสายกลาง
เดินทางสายกลาง
แล้วก็ใส่ด้วย มันจะได้นัว
หัวลกหัวหล่อน
คือบ่ฮอดครึ่งช้อนเด้อพี่น้อง ใส่เท่านี้พอ
นิดหน่อย ปลาร้าของเรานัวแล้ว
ก็น้ำปลาแดกเราต้มแล้วเรียบร้อย เอ้า ไม่ได้ใส่มะเขือเหรอ
ใส่มะเขือไปนำรอบนี้นั้น
เดี๋ยวเพิ่งขอตำพริกก่อน ตำนิดนึงนะพี่น้อง เดี๋ยวมันจะฟงเข้าตา แล้วก็มีมะเขือต้มนะ
แม่น
มะเขือต้มสะป่วงต้มมา
ใส่บักเขือไปพร้อม ว่ามันจั่งสินุ่ม
เหนียว เหนียว
จั่งสิเหนียวติดคำเข้าเพิ่นว่ามันจั่งบ่พุย เออ ให้เพิ่นยวกแฮงเขา ครกอันนี้แม่นแม่นได้ หม่องอื่นมันก็บ่กระเด็นถืก
เข้าแต่ตา หลายเทื่อแล้ว
เข้าแต่ตา
บ่ยัดหลายเทื่อแล้ววันนี้
ครกหน่วยนี้
นะ เข้ามาใกล้ เพราะว่าพริกบ่พอดอกสาวป่วง
เพิ่มใส่อีกเบิ่งนะ
ตัวมันหลายเด้ เริ่มแข็งเริ่มเหนียวแล้ว เหนียวมะเขือ
ได้ที่แล้ว
อันนี้เป็นน้ำต้ม อุ๊ย เกือบ เกือบ เกือบ
น้ำต้มปลาแดกนะคะ
ต้มเห็ดเฮาเลยวะ
ไม่ น้ำต้มปลาร้าที่ใส่ปลาทูอ่ะ
ใส่กี่ช้อนเรา ค่อยใส่ไปเนาะ
ค่อยใส่ไป คือจั่งลาบเหนียวนี่
คือจักสองทัพพีก่อนอะ สองทัพพี ได้ก็ยั่ว แต่ร้านที่แล้วพวกพี่น้อง มันจะเป็นลาบ อยู่ว่ามันสุก
เมนูมื้อนี้ก็ซุปเห็ดกระด้างเด้อพี่น้อง
ออกอยู่เสาไฟฟ้า ผู้สาวมาหา ถ้าเขาบ่มา เฮาก็ไปเอง อุ้มสมติด
วีซ่าหยังบ่ น้ำลายเหี่ยใส่ครกมันบ่จัก
เห็ดกระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้า พอบ่น้ำส่ำนี้ เอาเจาะ ได้บ่ หรือเอาใส่อีก
ใส่อีกจักหน่อย มันแข็งปลาทู ปลาทูโตใหญ่ใหญ่พี่น้อง
อุ๊ย เหี่ยแล้ว จองหนึ่งพอ ทัพพีหนึ่ง
วันนี้ใส่ผักไปนำเลย
เฮาก็สิใส่ต้นหอม เฮาซอยไว้แล้ว ซอยไว้แล้ว
เป็นตาแซ่บคัก
บ่แซ่บบ่เหลือแล้ว ฝีมือบ่าวยัด สุดยอด
หอมงาคัก
คำซิม เห็นอยู่บ่ บ้านเฮา คำไผเป็นคนอีสานบ้านนอกบ้านเฮาต้องเคยเห็นผู้เฒ่าเฮ็ดจั่งซี้ เป็นได้ เป็นได้ หลังเล้าสาก ซิมพี่น้อง สุดยอด